สังเกตดูครับเวลาที่เรารู้สึกว่า รู้สึกไม่สบายใจเนี่ยส่วนมากเราจะรู้สึกว่าไปยึดกับความบกพร่องคนอื่นเขา นะแล้วถ้าเราควบคุมตรงนี้ไม่ได้เราก็จะโทษ ว่าทำไมเขาไม่แก้ไขทีนั้นทำไมเขาต้องเป็นอย่างนั้น ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นี่มันก็จะทำให้เราเกิดความทุกข์ขึ้นในใจนิวรณ์ห้ามันก็จะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ที่จริงตัวเองยังไม่แจ่มแจ้งในธรรม ก็จะไม่รู้ตัวว่าแจ่มแจ้งในธรรมเพราะไม่ค่อยได้ถามตัวเองว่าเอ๊ะไอ้ที่เราคิดอย่างเนี้ยมันเป็นแนวทางคิดของอริยมรรคมีองค์แปดหรือเปล่า ใช่ไหมแน่ใจหรือเป็นฌานไหมจิตเป็นฌานไหม นะขณะที่พิจารณาขณะที่ นึกถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ไม่ถูกใจแล้ว นะนึกถึงคนนั้นคนนี้ที่เขาทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่เหมาะสม แล้วเราเครียดไหม เป็นฌานไหม ไม่เครียดแหละแล้วอารมณ์เป็นฌานไหมถ้าไม่เครียดอ่ะ เนี่ยมันเคยได้ถามตัวเองบ้างน้อยแค่ไหนนะ ถ้าเราไม่ถามงี้มันก็ไม่สู่แนวลึกหรอกพอไม่สู่แนวลึกแล้ว ถ้าเราเป็นคนที่บริหาร เราก็เริ่มมีอัตราสูงขึ้น ถ้ามีอัตราสูงขึ้นมันก็จะมีคำสั่ง นะ มันก็จะมีแต่ความรู้ฉันรู้นะกฎอย่างนั้นฉันรู้อย่างนี้นะแต่เอาไว้กำราบคนไม่ไว้กำราบตนเอง กฎระเบียบเนี่ยมีไว้ช่วยคน แล้วก็มีไว้คัดคน <laughs> แต่ไม่ใช่เราเป็นผู้ที่มีอำนาจ ในการสั่งการ พุทธเจ้าท่านบอกว่าอำนาจเป็นใหญ่ในโลกนะคนทั่วนี้ก็หลงในอำนาจมากเลย อย่างเนี้ย ถ้าคนบางคนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจก็คือว่าด้อยค่า น้อยใจตัวเองอะไรเงี้ยนะ แต่ความมีอำนาจที่แท้จริงก็คืออำนาจโดยธรรม คนทางโลกเขาใช้อำนาจเป็นธรรมแต่ว่าคนทางธรรมนั้นจะใช้ธรรมเป็นอำนาจ ต่อให้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีมีคนยกมือให้คุณเยอะแยะมากมายก่ายกอง คุณจะภูมิใจเหรอถ้าคุณทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง <laughs> หรือยังไม่เป็นไปสู่พระนิพพาน อันนี้เราก็ถามตัวเองได้อันนี้ไม่ใช่ไปถามนายกที่ไหนนะ หรือว่าไปถามรัฐมนตรีที่ไหนไปถาม คณะบริหารที่ไหน เรารับการยอมรับแต่ตัวเรายังควบคุมกิเลสตัวเองไม่ได้ เกิดมาชาตินี้ ยังอ่านกิเลสไม่ออก นะยังพ่ายแพ้ต่อกิเลสของตัวเองอยู่ยังเอาแต่ใจตัวเองอยู่ ยังไม่สามารถลดละกิเลสไปได้ มันจะภูมิใจ